นกับเสียงปืน อ้าวมาแล้วเหรอโอ้ อย่าหลงละเลง อย่าหลงละเลงกับการเลือกตั้ง เขมรเขาเข้ามาบอกแล้ว เขาบอกว่า กูนะลูกผู้ชายพอ กูปล่อยมึงมีการเลือกตั้งกันใหม่ก่อน เราก็เลือกตั้งจนจบแล้ว ขอบคุณเขมรที่ลูกผู้ชายพออกสามศอก เราจะรบกันใหม่นะว่างั้นเออทางนี้ก็เตรียมพร้อมอยู่แล้ว มันไม่มีอะไรสนุกเท่ากับการรบกันหรอก ฟังเยียงฟังเสียงปืนมันก็ไพเราะไอเสียงระเบิดนี่มันหนวกหู กรุณาด้วยผมบอกนะนะกรุณาด้วยให้คุณยิงปืนกลเอาก็แล้วกันเสียงมันไพเราะบบบบบบตุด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 โอ้โหเสียงปืน เสียงมาออกทุ้มๆนะเสียงปืนกล เอ็ม หกสิบ ปืนกลเก้าสามนี่ ถ้าที่ใด ทหารเขาเข้าตีเนี่ย ก็จะมีการยิงประสานกันเลยนะว่าปืนกลเก้าปืนกล เอ็ม หกสิบ กับปืนกลเก้าสาม ปืนกลเก้าสามมันจะอยู่บนรถ จะอยู่บนรถรถอะไรล่ะรถเกราะ แล้วอยู่บนรถ เอ พี ซี เอ พี ซี คือ Arranged Passenger Car คือรถลำเลียงพล สายพานลำเลียงพลสะเทินน้ำสะเทินบก ที่วิ่งในน้ำก็ได้นะวิ่งในน้ำเหมือนเรือเลย นั่นแหละมันจะมีปืนกลเก้าสามเวลามันจะเข้าตีเนี่ยเขาจะปืนกลเก้าสามก็จะไปยิงเคลียร์ให้ ทหารมันก็ใจขึ้นเหมือนได้ยินเสียงเพลง เฮฟวี่เมทัลเลยแหละ เอ็ม หกสิบ ก็จะมียิงตึ๊ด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 เสียงมันทุ้ม เก้าสามเขาอยู่ข้างบนรถก็ตึ๊ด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 โอ้โหไปลูกกระสุนไปถูกกิ่งไม้ต้นไม้แล้วล้มหึ่มแบบในหนังเลยแบบหนังการ์ตูนนั่นแหละ ใจขึ้นเลยทหารก็วิ่งชาร์จก็ไปเลยนั่นแหละแต่ เขมรเขาก็รู้แต่เขมรเขาจะทำกับเราอย่างนี้หรือไม่เปล่าเขมรเขามีแต่ ยิงแล้วก็หนียิงก็เลยหนีก็รบแบบกองโจรแบบซุ่มยิงก็เรียกซุ่มยิง ซุ่มยิงตีโฉบฉวยภาษาทหารก็เรียกว่าตีโฉบฉวย ตีแล้วหนีตีโฉบฉวยตีหัวได้แล้วก็วิ่งหนีแหละ เขาทำสงครามอย่างนี้เขาถนัดอย่างนี้เขมร เขาบอกว่าจะรบกันใหม่ พบกันอีกนะอนุทินว่างั้น แต่ขอร้องเถิดนายกเอ้ยท่านสร้างภาพที่ดีแล้วล่ะไปตามแนวชายแดน ตามหลุมบุคคล ต่อไปคุณอย่าไปนะ มันจะได้หาตัวนายกใหม่มันจะยุ่งเพราะอะไร ถ้าคุณกล้าไปอีก ผมบอกให้เลยว่า แสดงว่าสงครามที่เกิดขึ้นเป็นสงครามสงครามปาหี่จริงๆ เป็นการสร้างคะแนนนิยม ถ้าคุณไปอีก แต่ถ้าคุณไม่ไปก็ถือว่ามันเป็นสงครามจริง คุณไปทีนี้ผมด่าเลยนะว่าสงครามที่เกิดขึ้นเมื่อกี้คุณหาเสียง เขมรเลยหยุด เอา กูพูดแค่นี้แหละ พอได้เป็นคลิป